เรามาดูในบ้านกดวันนี้เขาได้อะไร ได้ไอ้ดัก ปลาปิ่นแก้ว เข้าเยอะหรอ เข้าเยอะหรอ ได้ปลาปิ่นแก้ว เป็นลองกินนี่ ไอ้ดักครับ ดักเข้า ตกเขา เหยื่อที่ใช้นี่ครับ เหยื่อเนื้อปลา พื้นที่มันแคบ ฝูงใหญ่เนี่ยเอาอวนล้อมอ่ะ เดี๋ยว อุ้ยกี่ตัวอ้าวสองตัวเอายกมานี่กันยกกัน โอ้โห สองตัวเลยครับปลาดัก ให้ FC ทางบ้านเราดูหน่อยนี่วันนี้ปลานกแก้วครับ ไอ้สามแก้วสามแก้วไอ้ดักวางกับพื้นวางกับพื้น ผมแพ้ให้แม่บ้านจัดการเขา เดี๋ยวเวลาทิมแล้วไม่ได้มีใครถ่ายให้ FC ทางบ้านได้ดูกัน นะครับแม่บ้านเขาไม่แพ้ครับ ตัวแล้วนี่ ตัวนี่ตัว นี่ตัว ดักเอา ปลาเข้าครับ ต้ม โอ้ยกี่ตัวเนี่ยห้าตัว แป๊บเดียว ดักครับ มีทุกอย่างจริงๆนะครับ ไม่ได้เอาแห่มาก แต่พื้นที่หว่านมันไม่พอด้วย เป็นใต้ถุนบ้านครับดูปลาดัก ว่า โดนอีกแล้ว โอ้ยไอ้บอกก็เข้ามาอีกอ่ะ
ตั้งไอ้บอกก็ตั้งไอ้ดัก
เออ คนบาปเนี่ย คนบาปตกปลาขึ้นในมือขึ้น
วันนั้นไอ้ เพื่อนไอ้เจมอ่ะไอ้ อะไรวะ
ไอ้แมน
เออ ไม่อยากเลย
เด็กอะ
คืนนี้มันจะตกเท่าไหร่ไม่รู้
ฮะ
คืนนี้มันจะตกเท่าไหร่ไม่รู้มันร้อนมากเลย
โดนอีกแล้วนะ โอ้ มาเดี๋ยวปลดเอง ได้ปะ มาหลุดเหรอ กลัวลังกินนะแม่นะ กลัวแต่ว่าทิ่มแล้วมันปวด โดนนะ โดนอีกแล้วแม่ โดนอีกแล้ว บอกเขาก็ได้ ตกปลาก็ไม่เอาครีมมา ไอ้ดัก หรือสามแก้ว สามแก้วนี่คือสามเงี้ยงนะ มันมีเงี้ยงนะครับ เหมือนปลาดุกปลากดนะครับ ทิ่มโอ้โห ปวด ทิ่มปวดจะกินอร่อย แกงส้มที่หนึ่งเลย ใส่หน่อไม้เยอะๆ สูง ใช้ความพยายามพื้นที่มัน มุมถ่ายไม่มี โดนนะ โดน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 แล้วโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ต้องมาเป็นฝูง แม่
ตัวเลย
โอ้โห โอ้โห มาสองตัวเลยที่นี่
ปลาช่อนทะเลใช่ไหม ปลาดุกนะปลาดุกทะเล
อะไร
วันนี้ไปเรียนมา
เขาเรียกไอ้ดักไปเรียนมาใหม่ไปเรียนมาใหม่อยู่ทะเลหรือเปล่า
วันนี้ไปเรียนมาเหรอใช่ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อนปลาดักปลาดัก
นี่นะครับอยู่กับไข่ต้ม เรือไข่ต้ม เอ้ย
เอาปลายคันเบ็ดออก
ปลากระโดด หมาเหมือมองหมดนะครับ เห็นปลา
เหนือปลาด้วยเบ็ดหลวนปลา
มีผู้ช่วยด้วยนะครับเนี่ย
อุ้ย
ได้ปลาสองตัว
นู่นนู่นไม่เกี่ยว
แสดงว่าได้เพียบแน่เลย
ไข่ต้มมา ไข่ต้มมาเนี่ย ไข่ต้มมาเนี่ยไปอยู่พี่เนปจูนไหม ไปอยู่พี่เนปจูนขนเงาเชีย
ไปนะต้อม
กลับบ้านอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้กลับบ้านแล้ว เสียว ตั้งแต่เคยโดนตอนนั้นก็เสียวไปเลย
ปวดเนาะ
ใช่แทงทะลุมือนี่ ถ้าจิ้มจิ้มว่าไปอย่าง
ปวดเนาะ
ผมแทงหลังมือทะลุข้างในมือ อ้วนดี โอ้ยภูสาว
จำเอาปวด
โชว์เหนือหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ใช่ของโชว์ด้วยนะ โดนอีกแล้วนะ หลุด
ตกไปแล้วเหรอ
โดนอีกแล้วอ่ะ
เข้าไป
ได้กลับบ้านแล้วล่ะ หางปลายทางโน้น พอแล้ว
อืม
ฝูงปลาเข้า พอแล้ว เป็นขาก็ เนี่ยนะครับบรรยากาศกลับบ้าน กินช่วงเย็น เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ